พอว Online Learning Lesson บทเรียนออนไลน์ ป สอง ศิลปะ สาระนาฏศิลป์
การเคลื่อนไหวอย่างมีรูปแบบ การเคลื่อนไหวร่างกายต้องใช้อวัยวะต่างๆ เช่น ขา แขน มือ เท้า การเคลื่อนไหวร่างกายมีทั้งเคลื่อนไหวขณะอยู่กับที่และเคลื่อนที่นะครับ การยืน น้ำหนักตัวอยู่ที่เท้าทั้งสองข้าง แขนสามารถเคลื่อนไหวได้ตามความต้องการ ขณะที่ยืนสามารถเคลื่อนไหวร่างกายได้ เช่น ย่ำเท้าอยู่กับที่ ยืนแกว่งแขน หมุนเอว เป็นต้นนะครับ การนั่งเป็นการพับงอส่วนเอว และสะโพก ถ้ามีพื้นรองให้น้ำหนักลงที่ก้น ถ้าไม่มีพื้นรอง ให้น้ำหนักลงที่เท้าทั้งสองข้าง ลำตัวตั้งตรง แขนและขาสามารถเคลื่อนไหวได้ เช่น ยกเท้าสลับซ้ายขวา แกว่งแขน ยกแขน เป็นต้นนะครับ การเคลื่อนไหวร่างกายขณะเคลื่อนที่ การเดิน ลำตัวและศีรษะตั้งตรง แขนแกว่งสลับกับเท้าและถ่ายน้ำหนักจากส้นเท้าไปปลายเท้า การเคลื่อนไหวประกอบจังหวะ ในชีวิตประจำวันของเรามีการเคลื่อนไหวร่างกายอยู่เสมอ ถ้าเรารู้จักการเคลื่อนไหวร่างกายอย่างสัมพันธ์กัน โดยใช้จังหวะเข้ามาประกอบ จะทำให้เกิดความสวยงาม เป็นระเบียบ และพร้อมเพรียงนะครับ จังหวะเพลงมาร์ช แตก แตก แตกตะละแลก แตก จังหวะเพลงกลาว ตุม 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 จังหวะเพลงเซิ้ง ปะเถงปะเถงปะเถงปะ การประดิษฐ์ท่ารำจากการเคลื่อนไหวอย่างมีรูปแบบ เราสามารถนำความรู้สึกนึกคิด จินตนาการ อารมณ์ หรือถ้อยคำที่เราพูด มาประดิษฐ์สร้างสรรค์เป็นท่าทางต่างๆ ได้อย่างมีรูปแบบ เพื่อให้สื่อความหมายเหมือนกัน และเกิดความพร้อมเพรียงกันนะครับ การเลียนแบบท่าทางของกวางตามจินตนาการ ดัดแปลงเป็น รูปแบบท่ากวาง การเลียนแบบท่าทางของม้าตามจินตนาการ ดัดแปลงเป็นรูปแบบท่าม้า การเลียนแบบท่าทางของปลาตามจินตนาการ ดัดแปลงเป็นรูปแบบท่าปลานะครับ การเลียนแบบท่าทางของนกตามจินตนาการ ดัดแปลงเป็นรูปแบบท่านก ตัวอย่างเพลงเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมที่ใช้ฝึกการเคลื่อนไหวอย่างมีรูปแบบครับ
เพลงนกน้อย เนื้อร้องคุณหญิงเบญจา แสงมะลิ ฉันขำวิไล และสวัสดี ณ พัทลุง ทำนอง ต้อยตริ่ง
นกเอ๋ยนกน้อยน้อยเจ้าค่อยค่อยเคลื่อนคล้อยมา พวกเราเฝ้าคอยหา มาเถิดมาขอให้ข้าชม นกเอ๋ยนกน้อยน้อยเจ้าบินลอยตามสายลม ปีกหางกางสวยสมบินเล่นลมระเริงใจ นกเอ๋ยนกน้อยน้อยเจ้าบินลอยตามลมไป บอกแม่ว่าดวงใจ แม่อยู่ไกลคะนึงถึง